เพราะทำไมไทยสปริงนี่ก็คือต้องการเข้าตีกันเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะเนี่ยครับเคย อยู่กันมีความสุขมากๆ happy นะฮะทะเลาะกันแหลกลานติดฝูง นะครับนี่เทียบกันดูเห็น นะฮะ คำถามเนี่ยครับผมทำให้มันจางลงคำถามยิงกลับมาเนี่ย ทำไมการอยู่ร่วมกันของพวกเรามันถึงสิ้นปกติสุข
ความเสมอภาคเนี่ย มันมีอยู่ อันที่สองมันมีสิทธิ ไม่มีหรอกครับ ห้ามพูดนะ จัดเวทีทำไม ยิงน็อต ยิงลูกแก้วใส่ นะพอบอกเฮ้ยไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยผู้หญิงมันก็ตบ นั่นนี่สิทธินี่ก็ถูกทำลาย บรรยากาศเสรีภาพที่จะรู้สึกว่าคุยกันได้พูดกันได้ก็หายไป ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันโดนอะไรเข้าไป คำตอบก็คือ ระบอบทักษิณ
ที่จันแก้วพูดตะกี้ฮะ ผมว่าเป็นคนหลากหลายเอามือเกาะกันแล้วก็อยู่ในมณฑลหนึ่งเนี่ย ผู้คนเนี่ยคล้ายๆมาทำการสัญญารวมอยู่ร่วมกันเป็นสังคม ทำสัญญานะครับไม่ใช่อยู่ดีมาจับมือเล่นโพงพาง อันเนี้ย มันมีระบบประชาธิปไตยอุ้มชูสนับสนุนอยู่ ที่อาจารย์แก้วว่าเป็นเรื่องชีวิตการเมืองเนี่ย
ต้องมีสิทธิมีความเสมอภาคมีเสรีภาพ
ซึ่งอีงวดนี้มันโดนอันนี้เข้าไป นะฮะ ระบอบทักษิณที่เรียกว่ามันเข้าครอบงำอีกทีแล้วส่งผลเข้ามา